สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ wireless แบรนด์ Synco รุ่น G1A2 เราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าไมค์ Synco เนี่ยฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับผมก็คือตัวรับสัญญาณนะครับท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับจะมีคำว่า receiver อยู่ข้างหน้า แล้วข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมีไฟแสดงสถานะ 2 สถานะนะครับผมสถานะแรกนะครับทางขวาของผมนะครับจะเป็นไฟ power เวลาเราเปิดนะครับก็จะมีไฟติดอยู่ตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน และทางซ้ายจะเป็นไฟ pairing และข้างบนจะมีช่อง output สายสัญญาณนะครับที่มาพร้อมกับกล่องตัวนี้เลยนะครับผมทางซ้ายจะเป็นช่องเสียบหูฟัง เราสามารถฟังเสียงไมค์แบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับทางขวาตรงนี้จะเป็น USB C port นะครับเราชาร์จแบตเตอรี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับเสียบชาร์จได้เลย ข้างล่างนะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับถ้าเรากดค้างนะครับก็จะเป็นการเปิดหรือปิด แต่ถ้าเรากดครั้งเดียวก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมา เราสามารถเลือกโหมด mono หรือสเตอริโอก็ได้นะครับทีนี้มาดูอีกทางหนึ่งนะครับผมจะมีข้างบนนะครับจะมีปุ่ม reset และ 2 ปุ่มนี้นะครับจะเป็นการปรับเสียงของไมค์ A และ B gain level นะครับเพิ่มได้ 0 ถึง 4 เลเวลได้เลยนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับตัวที่2นะครับจะเป็นตัวส่งสัญญาณหรือว่าไมค์นะครับสังเกตง่ายๆนะครับผมเขาจะเขียนว่า transmitter นะครับข้างหน้านะครับผมจะมีไฟแสดงสถานะทางขวาของผมนะครับจะเป็นแสดงสถานะ power หรือว่าเปิดปิดทางซ้ายจะเป็นแสดงสถานะไฟ pairing นะครับข้างบนนะครับจะเป็นไมค์ built in นะครับไมค์ติดตัวเลยนะครับและทางขวาของผมนะครับช่องเสียบข้างบนนะครับจะเป็นช่องเสียบไมค์ลาวาเลียที่เขาให้มาด้วย หรือเป็นไมค์รุ่นไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นแจ็ค 3.5 มิลเท่านั้นนะครับตรงกลางจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ USB C port ข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด และอีกทางนึงนะครับข้างบนก็จะเป็นปุ่ม Reset นะครับคุณสมบัติฟีเจอร์ที่พิเศษมากๆก็คือมี low cut ด้วยนะครับมีตัดสัญญาณ low cut 180 เฮิร์ตซ์ลงไปเลย เสียงถนนเสียงฝนอะไรก็ได้นะครับตัดไปเลยนะครับผมปุ่มสุดท้ายนะครับผมจะเป็นปุ่ม pairing นะครับสแกน อันนี้ก็คือจะเป็นฟีเจอร์แล้วก็ลักษณะของไมค์นะครับสองตัวนี้ใช้งานเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะหนีบปกเสื้อก็ได้นะครับจะเป็น locket clip ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานนะครับอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับของไมค์ Synco นะครับ G1A2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับจะเป็นตัวรับนะครับหรือว่า receiver ทีนี้ receiver เนี่ยเขาก็จะให้สายสัญญาณมา 2 เส้นนะครับผมที่เอาไว้เอาไปยังอุปกรณ์นะครับผมเส้นแรกก็จะเป็นสายสัญญาณต่อโทรศัพท์ TRRS ซึ่งการใช้งานคือง่ายมาก เราสังเกตตรงสายได้เลยจะมีรูปโทรศัพท์นะครับเราก็เสียบเข้าตรง out นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเสียบเข้าอุปกรณ์นะครับสายที่2นะครับก็จะเป็นต่อกับกล้องนะครับ TRS นะครับเสียบนี้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับต่อใส่เลยนะครับทีนี้ตัวส่งนะครับก็คือไมค์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับไมค์เนี่ยจะมีตัว built-in นะครับหรือว่าไมค์ในตัวอยู่แล้วซึ่งเขาก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ windshield นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับซึ่งมันล็อกแน่นมากนะครับเอาไว้กันลมนะครับพูดได้แบบนี้เลยหรือเราจะหนีบปกเสื้อก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ รู้สึกว่าการหนีบปกเสื้อเนี่ยมันเทอะทะไปเขาก็มีไมค์ลาวาเลียมาให้นะครับไมค์ลาวาเลียก็เสียบตรงคำว่าไมค์นะครับจะมีช่องเสียบ นะครับ เสียบตรงนี้เลยนะครับทีนี้ไมค์ลาวาเลียเนี่ยเขาก็จะเอา wind muff มาให้นะครับ wind muff เราก็ใส่ประมาณนี้ นะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ wind muff เนี่ยก็เอาไว้กันลมด้วยนะครับโอเคนะครับผมและเขาก็แถมตัวหนีบปกเสื้อมาด้วยนะครับใส่ประมาณนี้เลยนะครับคือใช้งานง่ายมากนะครับผมวันนี้อุปกรณ์เนี่ยพร้อมถ่ายทอดสดนะครับพร้อมสอนพร้อมทุกอย่างเลยนะครับสวัสดีครับนักเรียน เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญญาณของเสียงสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญญาณของเสียงนะครับตามบนกระดานสวัสดีครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัญญาณเสียงสวัสดีครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัญญาณเสียง คุณกบมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
ถ้าถามเรื่องแฟนนี่ต้องขออนุญาต
ต้องนับเลยเลยครับ
ต้องนับแล้ว
โอ้เยอะมาก
ไม่เคยมีแฟนมาก่อน
ไม่เคยมีนะครับโอ้โหโอเคไม่เป็นไรคำถามที่2นะครับคุณเคยอกหักกับผู้หญิงไหมครับ คำถามสุดท้ายก็ได้นะครับคุณชอบผู้หญิงแบบไหนครับเอาแบบละเอียดสั้นๆง่ายๆเลย
ละเอียดสั้นๆง่ายๆ
ใช่ตอบให้ท่านผู้ชมเขา
คือ ถ้าถามถึงความละเอียดแล้วก็ผมก็มีสเปคในใจอยู่ก็คือชอบ
รู้ ยังไง
อวบๆครับอย่างแรกคือต้องอวบก่อน
อบอวบ โอ้โห
อย่างที่สองคือต้อง
เป็นคนมีรสนิยม
ผมสั้นชอบผมสั้น
ผมสั้นด้วย
ผมสั้นด้วยครับ
โอ้
อย่างคุณซีนี่ก็เข้าทางผม
มีอะไรเพิ่มไหม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวการใช้งานจริงของไมค์ Synco WAIR G1A2 นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือตัวเจ้าไมค์เนี้ยนะครับทำให้ระบบเสียงเนี่ยปลอดภัยเสถียรและไม่ยุ่งยากนะครับรับประกันการรับสัญญาณเสียงที่แม่นยำมีคุณภาพชัดเจนนะครับเสียงรบกวนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับระยะการใช้งานเนี่ยก็ได้ไกลมากๆนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับพกพาง่ายนะครับกล่องสินค้าเนี่ยก็สามารถเก็บ ทุกสายภายในกล่องเดียวนะครับแถมยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดอีกนะครับประสิทธิภาพการใช้งานถือว่าเยี่ยมสุดๆนะครับในราคาเพียง 6,490 บาทนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆครับถ้าลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือ Walk in เข้ามาที่ร้านอุบลสายฟ้าสาขา 2 เพื่อทดลองสินค้าได้เลยครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ร้านอุบลสายฟ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ